นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรคนมีโชคโอ้ไปจังไดมาจังไดเนาะ คือหน้าสอกๆเศร้าๆคือเป็นเงาๆงอยๆเนาะไปกินกาแฟกันไปไป โอ้ย คือหน้าบ่ซื่นแท้เดี๋ยวนี้เป็นจังไดก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ยตากแดดหลายครับผมหน้าดำซื่อ
ยากนำหยังเลยยากหยังเนี่ยล่ะ
ๆกะ หลายแนวอยู่ครับล้อมหัวหน้าคนตะแล้ว
บ่โอ
ครับ
้ เจ้าทางใดกันแน่ก็ว่า
เอาเวียกงานก็มีให้เฮ็ดอยู่ก็ก็ต้องเฮ็ดครับบ่เฮ็ดบ่ได้จำเป็นครับ
เลี้ยงควาย
ครับ
มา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 จ้างพระอาจารย์มา ไปให้
<laughs> โอ้แดดร้อนนี่ครับอย่าไอ้นี่หรอกครับพระอาจารย์อยู่นี่ล่ะดีแล้ว
โอ้ย พระอาจารย์ก็สิปล่อยไว้แล้วเนาะเนาะก็อยู่ใต้ร่มไม้อยู่เนาะ
<laughs> เอา พระอาจารย์
ไปจังไดมาจังไดล่ะ
กัดนี่แหละครับมาหลายมื้อเดี๋ยวนี้นี่ ก่อนนะเพิ่ง นี่รอบที่สองนี่ครับนี่ที่เขามาหาพระอาจารย์
โอ้ก็บ่เห็นหน้าโดนเนาะ
พระอาจารย์บอกว่าอย่ามาดูเนาะ
เออก็แม่นนั่นล่ะ
ใจนี่อยากมาสู่มือพุ่นนี่ครับ
โอ้อย่ามาเถอะ
<laughs>
นั่นสิล่ะดีแล้วล่ะ
โอ้ย
นั่นมันรอพระอาจารย์ไอ้นำมันเนาะ
ก็ ช่วงนี้ งวดที่ผ่านมา แนวทางเลขมันมันบ่ค่อยมีหม่องเข้าไหมครับ
อืม
มีของเซียนขาเนาะเข้าแล้วก็ มีของอาจารย์เล่ครับ
จันเล่สั่งลุย
ครับอาจารย์เล่กับเขาตรงๆงวดนี้ครับแต่ว่าเป็นตัวตัดของเพิ่น <laughs>
มันก็ว่า
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับอาจารย์เพราะว่าก็บอกอยู่เพิ่นก็ตัดไปตามสูตร
มันก็ตามสูตรเนาะเลขศูนย์ก็เป็นสั้นล่ะ
ครับ ครับตัดไปตามสูตรซื่อๆแต่ว่าชุดเต็มเพิ่นนี่ให้ว่ายังเข้ามาต่อเนื่อง
เป็นสั้นตัวขนาด
ครับ
บ่ตามลักษณะคันพระอยากซื้อมันก็ซื้อหมดมันก็ตัดถิ่มเฮาบ่
อ่ะ
บ่ตัดถิ่มบ่เป็นหยังนี่ล่ะ
ครับ
อันนั้นมันสูตรเพิ่นบ่
แม่นครับ แต่ว่าวันนี้ครับอาจารย์ สี่งวดแล้วดิครับนี่ตั้งแต่ปู่เพิ่น
เสียจังใด
สี่งวดติดแล้วนี่ ผมก็หนักใจอยู่นี่
เอ้า ก็บอกแล้วคือเป็นความฝัน บ่อยากให้ เอฟ ซี คือความฝันฝันพระอาจารย์ฝัน สิลงทุนก็เลยลงทุนน่ะก็ลงทุนหลายบ่ได้บอกว่าให้ไปซื้อหลายๆเด้อพระอาจารย์บ่ได้ว่าแค่นี้
ครับครับ
ถามมาพระอาจารย์ก็ตอบไป แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออ
บ่ก็บ่ได้ว่าหยังดอกครับแต่ว่าก็ว่าอั่น
อืม
พระอาจารย์ก็บอกอยู่ว่าแกเป็นความฝันเป็นแนวทางเด้อให้เอาไปพิจารณา
เออ อืม
แต่ว่าตอนนี้ผมก็มาคิดอยู่เอ๊ะเป็นจั่งใดสี่งวดแล้ว คือแม่นปู่เพิ่นสิให้เฮ็ดให้สร้างส่ำนี้นึงบ่เพิ่นสิบ่ให้เฮ็ดให้สร้างต่อบ่กำแพงก็ยังบ่แล้วเดะครับ
อืมบ่
<laughs>
เอาล่ะเขาจะค่อยเป็นค่อยไปนะแม่
กำแพงก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่
มันเกิดการอุบัติเหตุไปนิดนึงอะไรบางนึงหั่น
ครับ
พ่ออาจารย์ก็บอกแค่ฝัน
ครับผม
บ่ได้ไปไปลงทุนหนักบ่จับบ่พ่อจับก็บ่จับตัวนั่นบ่ล่ะ
ให้ให้ไปฟังเบิ่งซะก่อนเนาะ
เอ
ครับฟังฟังเบิ่งซะก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดคือกันยังบ่แน่ใจเนาะว่าปู่เพิ่นสิโปรดสิผายต่อบ่หรือว่าเพิ่นสิเซาส่ำนี้
อ อืม อืมเพราะมันท่านได้นิ่งแหมสันดี
ครับ
มันมาบุญไหวอยู่หม้องนึงช่วงนึงนั่นล่ะ
ครับก็ตอนนี้ก็สิดีขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ
อืมเพราะว่าเศร้าเฮ็ดมาแล้วเด้
ครับ
คนมีโชคก็เศร้าแล้วอืมอาจารย์ก็เศร้าแล้ว
<laughs> ครับ
ลองเบิ่งตัวบัดเพราะว่าต่างคนต่างบ่ว่ามัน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 ยากมันยากแล้วมันนั่นนี่โอ้
ครับ
มันมีวุ่นวายรอบ่ให้อาจารย์ได้นอนซ้ำเกิดเป็นทุกข์อีกทุกขลาภเพราะว่า
มันเป็นทุกขลาภเดะพระอาจารย์ ทุกข์สักตอนนี้ทุกข์ทุกข์ซื่อๆครับเพราะว่าลาภยังบ่ทันมา
เอาช่วงนี้ตะกุทุกขลาภ
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้มีแต่ทุกข์อยู่ตอนนี้
โอ้พระอาจารย์ก็ถามมาคนไม่โชคโอ้มันมันไปแล้วบ่น้อว่าซั่นคือบ่มานิมนต์เด้น้อว่าซั่นดอก
<laughs> เอาแต่ว่าจั่งใดก็ความฝันก็มีเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังคือเก่านะครับแต่ว่าสิจั่งใดก็ให้เอาไปพิจารณาเอาเองเนาะ
เออ อืม
ฝันตอนแรกก็ได้เว้าสู่ฟังแล้วเด้
เว้าตำนั้นล่ะ
เว้าเว้าสู่ฟังแล้วที่ปู่เอาปลามาให้
อืม ปลากับกุ้ง
อ่าปลากับกุ้งปลาช่อนนะครับปู่เอาปลาช่อนปลามีเกล็ดปลาช่อนเป็นปลาเกล็ด
อืม
ปลามีเกล็ดบาดนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ดอกครับมีทั้งเจ็ดเก้าแปดเก้าก็มี
อืมแต่แล้วแต่เพิ่นนั่นนั่นล่ะเนาะ
อ่า แปดหกก็มีครับอาจารย์
หาตัว
อันแปลกบ่ เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาครับเพิ่นตีปลากับกุ้งว่าซั่น
อืม
กุ้งเป็นเก้าเพิ่นให้กลับกุ้ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นให้กลับเก้าเป็นหกเพิ่นได้ตีแปดหกโอ้ผมแบบว่าคิดโอ้
อืม เอ้า คันคนคันคนดวงมีโชคมีหยังเฮ็ดจังได๋ก็ถูกตัว
คิดดี ครับ
เอาอีแต่เบิ่งเด้อคันออกมาจังซี่แม่นแม่นแม่นความเพิ่นที่บัด
เอาคันมันออกแปดหกมาปุ๊บก็ถือความเพิ่นโลดล่ะเนาะ
ก็นั่นล่ะ
ครับ
ตุ้มนึงจังว่าเขาจับว่าปลากับกุ้งมันบ่
ครับ
นั่นล่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดไผมัน
เออนี่ก็แล้วความคิดประมาณ
นะครับ บาดนี้คนมีโชคสิตีเด้บาดนี้ครับ
เอาตีก็ตีแต่แม่ให้สิเอา โอ้มันนักเลงสิคั่นนี่มันคนสิตีได้บ่นี่โอ้ยเว้านำซื่อก็ได้ คือสิโพดแท้
บ่บ่แม่นครับอาจารย์
บ่เอ้า
สิตีเลขสิตีเลข
โอ้วางซั่นตัวเนาะ
สิตีความฝันของพระอาจารย์
เออวางซั่นนี่คนไปโชคตีดิบ่นี่เอ้าคือสิโพดแท้ว่าซั่นดอก
ปลานี่ปลาช่อนนี่ อ่าถ้าโดยปกติมันสิตีได้สองอย่างคือปลาเก็ดก็คือเป็นเจ็ดกับเป็นแปดเป็นได้ทั้งสองอย่าง
อืม
นะครับปลานี่ส่วนกุ้งเนี่ย เป็นเก้า
อืมเป็นนักเรียนบ่ได้บ่
บ่ครับกุ้งนี่บ่เป็นแนวอื่นกุ้งเป็นเก้า เพราะฉะนั้น เจ็ดเก้ากับแปดเก้า
นั่นนี่ก็แล้วแต่
อันนี้คนมีโชคตีเนาะครับเนาะพระอาจารย์เพิ่นบ่ได้ตีเป็นตัวเลขให้เพิ่นบอกว่าให้ตีเอาเองโลดอันนี้คนมีโชคตีประมาณนี้ครับ
มันคือว่าตีฮอดสามตัวแล้วก็มีโชคตีนะ หืม
ยังครับยังครับ
ไม่ ได้ยินข่าวว่าโอ้ก็ไม่โชคไปตีแล้วฮอดสามตัวแล้วคือวางซั่น
บัดนี้ มาฟังความฝันพระอาจารย์ต่อครับตั้งแต่ต่องวดมาจนฮอดมื้อนี้มีหยังเพิ่มเติมบ่เนาะ
บ่ นี่ยัง
บ่มีหยัง
เอาก็ได้แต่ที่แรกแล้วนี่
อื
ก็ห้าตัวเนี่ย
ม
ห้าตัว
เอามีห้าตัวบ่ครับ
อืมอย่างละห้าตัวนี่ ว่าอาจารย์บ่บอกซื่อว่าอะไรจักตัวน่ะ
อ๋อ อ๋อปลากับกุ้งอย่างละห้าตัว
อืม
มันสิบ่เป็นห้าห้าซะบ่ซั่นครับ
โอ้สิไปฮู้นำบ่นี่แล้ว
อ๋อมื้อนั้นที่เขามาพระอาจารย์บ่ได้บอกเด้ว่ามีจักตัว
อืม
คนมีโชคกับพันลืมถาม
เออก็บ่ถามก็ได้บ่บอก
อ๋อ เฮ้ยกะซั่นมันก็ได้สามตัวเลยแหละครับพระอาจารย์ครับ
อืมก็ส่ำนั้นน่ะ
ปลาห้าตัว ห้าเจ็ดเก้าห้าแปดเก้าลดแล้วครับ
จังซั่นแล้วแล้วเขาสิตีแล้ว
อืม
อาจารย์บ่ฮู้นำเด้ หลังจากนั้นก็บ่มีหยังเด้ล่ะ
หลังจากนั้นก็บ่มีหยังกันบ่ครับ
อืม ท่านนิ่งลักษณะนิ่งเห็นบ่คือจังงวดแรกๆนี่
ครับ
นิ่งจนฮอดสุดท้ายพุ่นอยู่บัดนี้
ครับ
สิบ่มายุกยิกยุกยิกคือจังหลังๆ นะ อย่าลอง อัน
อืม
<laughs>
<laughs> จักมือแล้วเนาะนี่ครับอาจารย์ครับอ่าหลายมือแล้วนี่ครับ มือนี้วันที่บู๊จนลืมวันที่
ที่ยี่สิบเอ็ดวันพระ
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
อืมวันพระ
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมาจนฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ด สี่มือแล้วครับ
หนึ่ง
ครับสี่สี่วันสี่ห้าวันละไป พระอาจารย์ ฝันเทื่อเดียว แสดงว่า
จำงวดนั้นนะบ่ งวดที่เอาไข่ให้กระเทียเดียววะ
ครับ อืมงวดที่แรกๆที่อาจารย์เอาไข่ให้ผมไปหน่วยหนึงกันป่ะครับ
มาถามได้ก็คือเก่าคือเก่า
ครับ
เราไม่ฝันเพิ่มบ่
มาฝันต่ออีกเลย อืม เอา ถ้าอาจารย์บ่ตีเป็นตัวเลขกะเดี๋ยวผม ตีแล้วกันแล้วกันที่จังได เอฟ ซี ผู้เพิ่นเห็นต่างกะลองเอาไปพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ อันนี้คือคนมีโชคตีครับ ปลากับกุ้งครับปลาช่อนกับกุ้งอย่างละห้าตัวนะครับปลาช่อนนี้มันตีได้ ปกติถ้าผมฝันนะครับพระอาจารย์มันจะเป็นแปด
เนาะ
ครับแต่ว่าพระอาจารย์ ฝันนี่ก็บ่แน่ใจว่าจะเป็นอีหยังคือกันแต่ว่าส่วนมากแล้วถ้าปลาช่อนเนี่ยมันตีได้สองอย่างคือเจ็ดกับแปดเท่านั้น ส่วนกุ้งนี่ก็ตัวเดียวเลยคือเก้า น้อยคนมีบางส่วนเพิ่นคอมเมนต์ เพิ่นอันนี้มาว่ากุ้งมามันเป็นเจ็ดก็ได้เด้อว่าซั่นแต่ว่าก็ก็ส่วนน้อยดอกครับ
ก็แล้ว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 แต่คนดิ
ครับแล้วแต่คนแม่น
คือจังกัน ฝันเห็นงูนี่ ผู้หนึ่งว่าเป็นหนึ่งผู้หนึ่งว่าเป็น โอ้ฝันเห็นไก่ผู้หนึ่งว่าเป็นหนึ่งผู้หนึ่งว่าเป็นเจ็ดผู้หนึ่งว่าเป็นเก้าเนาะ
ครับ
มันก็แล้วแต่คือจังตัวพระอาจารย์เกี่ยวพระอาจารย์ฝันเกี่ยวนี่ บ่เคยตีใส่ตัวอื่นจักเที่ย คันฝันเกี่ยวกับเจ้าของเลย
อ๋อ
คือหาตัวเดียวเลย
ถ้าฝันเกี่ยวกับเจ้าของคือหา ครับ
อย่าไปตีเป็นว่าเจ้าของเป็นพระเป็นเจ็ดเป็นแปดนี่บ่มีจักเที่ย
ครับมีแต่เป็นหา
มันก็หาอย่างเดียว
ครับ
นั่นน่ะแล้วก็มัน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 กันคนละคนละอย่างสินะ
ครับผม
คนละนั้น
เอานี่ก็คือเป็นตัวเลขที่คนมีโชค แปลออกมาจากความฝันของพระอาจารย์เนาะครับเนาะ ตั้งแต่ตอนงวดคือปูเอาปลากับกุ้งมาให้อย่างละแปดตัวครับ นะครับ กะคนมีโชคตีปลานี่เป็นเจ็ดก็ได้เป็นแปดก็ได้ นะครับเพราะว่าเป็นปลาช่อนปลาไม่เก็ตครับ ส่วนหาก็คือหาอยู่แล้ว นะครับหาก็หาอยู่แล้ว
หาก็หาแล้วหาที่เป็นหกเองโอ้โห
<laughs>
แปลกๆเนาะ
เอาหาตัวก็คือหาอยู่แล้วนะ <laughs> กตีเป็นหาเจ็ดเก้าหาแปดเก้า นะครับก็มีแต่เลขงามๆสวยๆ
เพราะ
เอา
ผู้บ่ว่างกันดิ เพิ่นตีไม้แต่มื้อแรกพุ่นเด้ ผู้เทิงๆ
อ๋อกับอันนี้ก็วาสนาไผมันครับ
อืม
เนาะ วาสนาไผมัน ลองเลือกเลือกเลือกจับเบิ่งครับถ้าบ่ชอบตามที่แอดตีให้ กะ กะลองไปไปตีลองเบิ่ง
อืมตีความฝันเพราะว่าอันนี้คนมีโชคเพิ่นเป็นคนตี
นะครับ ครับ ครับ
ว่าเพิ่นว่าสิตีแล้วพระอาจารย์ขึ้นรถรีบนึง
<laughs> เอาก็มีซ้ำนี่เนาะครับเนาะพระอาจารย์เนาะ
ย้อนสบงส่งเครื่องก็เบิ่ง อันสิไปไสต่อแล้วบัดนี้
โอ้ ว่าจะแวะไปหาป้าดวงเฮงครับ ไปหาป้าดวงเฮงอย่างน้อยก่อนเพราะว่างวดเมื่อนึงนี่
อ๋อ
ที่จริงนะถ้าเป็น จับเอาฝันเดียวคือฝันมีคนมาห้องบอกว่าสามแปดแปดนี่พระอาจารย์ ถ้า ถ้าโดยปกติความฝันนะถ้าตีความฝันฝันเดียวอะ ถ้ามีคนบอกเลขเนี่ย ถ้าเป็น คนที่บ่ฮู้จักหรือว่า อ่ามีแต่เสียงเพิ่นสิตีเป็นผีผีบอกหนคนบอกขึ้น
อืม
คือผีบอกหนคือถ้าผีบอกให้ลด นะครับอันนั้นคือป้าดวงเฮงมันฝันนั่นผี นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนเป็นๆที่ยังรู้จักกันแบบว่ายังมีชีวิตอยู่มาบอกเนี่ยก็ให้ขึ้นแต้ม เพิ่นบอกสามแปดแปดมา ถ้าเป็นคนบอกก็จะขึ้นขึ้นเป็นสามแปดเก้า แต่ว่าถ้าเป็นผีบอกให้ลดเป็นสามแปดเจ็ด
มันออกแล้ว
นี่ถ้าตีตามโบราณเพิ่นผ้าเฮ็ดเนี่ยคือ ถึกสามตัวคนนี้ครับ
แม่นนะ
ครับผีบอกลดนะครับคนบอกเพิ่ม
ดักบ่รู้จักหรอก
ครับนี่คืออ่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามานะครับ
เทว
สามแปดเจ็ดนี่เขาสามตัว
ผีผีบอกรถคนบอกเพิ่มเทวดาบอกนี่เขากลับสมบัติ
<laughs> อันนี้อันนี้บ่ฮู้ครับ <laughs>
<laughs>
อันนี้บ่ฮู้คือกันเนาะ
อันน่ะ
ครับ
เบิ่ง เพราะว่ามันนิ่ง มันได้เป็นลักษณะคือแรกๆเออคันมาแล้วก็ไปบ่มาอีกจักเที่ย
ครับ
อยู่จั่งซั้น
นี่ล่ะผมดีใจตรงที่มันนิ่งนี่ล่ะ
อืมเพราะว่าช่วงหลังมามาสลับกันนั่นสลับนี่อยู่จังซี่นะ
ครับ แมน พอสังเกตแรกๆนี่คือเพิ่นมาเพิ่นแบบมาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อืม
เพิ่นบ่มาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังบ่มา บ่มาบังปานใด
บ่บ่มีสลับพร้อมบ่มาอันนั้นตัวนี้ตัวนี้มาบ่มี
ครับ
คือใครทุบหัวก็ไปโลดออดรอดฮอดมื้อสุดท้ายกักโลด
อืมบ่มาอิหยังเพิ่มเติมอีกเลย
บ่
นะครับ
มาถามแปดเที่ยร้อยเที่ยก็ดีคือเก่า
ครับ เอาอันนี้ก็ ขอให้เป็นจังสั้นเนาะ
ว่า อืมว่าลองเบิ่งดูงวดมันเป็นจั่งใดซั่น
ครับผม ลองเบิ่ง ครับเอานี่ก็คือเป็นความฝันของอาจารย์ไข่เนาะครับคนมีโชคเป็นคนตีความฝันนะครับพระอาจารย์เพิ่นบ่ตีแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นว่าตีไปก็ เดี๋ยวไป ให้ว่าเอาความคิดเห็นไผมั่นบุญไผบุญมั่นว่าโลด
อืม
ครับให้พระอาจารย์ไปชี้แนะนี่คือ
จั่งซั้น
เอาพระอาจารย์ชี้แนะปุ๊บ พระอาจารย์บ่ได้มีไอ้นี่ทั้งนี้บ่ได้มีดวงบ่ได้มีไอ้นี่เอ่อ ทางตัวเลขตัวเบอร์ก็เฮ็ดให้มันแปร
บ่
นะครับพระอาจารย์ว่าเอา ตีเอาโลดนะครับนี่ก็คือแอดตีให้แล้ว
อืม
นะครับถ้าไม่ชอบตัวนี้ก็ พิจารณากับตีเอาเอง ครับ
จั่งซั้นตั่ว
ครับผมเอาบัดนี้ก็ผมก็สิรบกวนพระอาจารย์ซามีครับผม
โอ้ก็สิว่าจั่งซั้นล่ะ มันร้อนเอาเนาะ
<laughs> ครับขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม <laughs>
เอาๆสาธุสาธุ